ไม่ซื้ออ่ะไม่ต้องมาขาย
พี่ไม่สนใจนะ
จะอะไรกันนักกันหนา
นี่ขายประกันไหมเนี่ย
วันนี้ฉันมาถอนเงินอย่างเดียว
ไม่ต้องมาแนะนำ
ถ้าพี่สนใจพี่จะถามเองค่ะ
ตื้ออยู่ได้
น่ารำคาญ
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 น่ารำคาญอ่ะ
นี่แหละชีวิตฉัน ฉันบอกกับตัวเองทุกวันว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ฉันก็จะยิ้มให้กับมัน เหตุการณ์ในวันนั้น วันที่พ่อต้องมาป่วยหนักขนาดนี้ ฉันคิดไม่ออกเลยว่าฉันจะผ่านมันไปได้ยังไง วันนั้นทำให้ฉันรู้ซึ้งถึงคำพูดที่พ่อบอกกับฉันว่า ประกันชีวิตก็เปรียบเสมือนร่ม ถ้าฝนไม่ตก แดดไม่ออก ก็คงไม่มีใครเห็นคุณค่าของมัน ทุกวันฉันก็ยังหวังว่าจะได้มอบความปรารถนาดีเหมือนที่ฉันเคยได้รับให้กับลูกค้า เพราะที่ทำในวันนี้คือหน้าที่ และจะทำเต็มที่ด้วยหัวใจ